ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ เหตุการณ์นี้อยากให้ฟังให้จบนะครับ แล้วลองคอมเมนต์หน่อยว่าคิดเห็นกันยังไง คือมีวัยรุ่นผู้ชายอายุ สิบเก้า โดนตำรวจสภ.สตึกที่บุรีรัมย์จับกุมครับ เพราะเขาขายยาเสพติด แต่เจ้าตัวบอกว่าจำเป็นต้องขายยาเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูยายอายุ แปดสิบสอง เพราะแม่ไม่ส่งเงินมาให้เขาใช้เลย ตำรวจสภ.สตึกได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน ว่ามีคนไปพัวพันยาเสพติด ก็พากันไปตรวจสอบ เจอในเสืออายุ สิบเก้า อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ตอนแรกในเสือบอกว่ามาทำไมกันครับ ตำรวจก็เลยบอกว่ามีคนร้องเรียน เขาเลยบอกว่าใครร้อง ถ้าเรื่องยาเสพติดเนี่ยผมแค่เสพผมไม่ได้ขายนะ ออกตัวแบบนี้เลยนะครับ แต่ตำรวจไม่เชื่อ ค้นแล้วเจอยาเสพติดรวม ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เม็ด คุมตัวในเสือไปโรงพักสอบปากคำเพิ่มเติม เจ้าตัวให้เหตุผลว่า ผมยอมรับว่าต้องขายยาเพื่อหาเงินมาดูแลยายที่อายุ แปดสิบสอง ถ้าผมไม่ทำผมจะหาเงินยังไงล่ะ เพราะแม่ผมไปทำงานต่างจังหวัด ไม่ส่งเงินมาให้ใช้ ผมจนปัญญาจริงๆ จังหวะนั้นแม่ในเสือมาที่โรงพักพอดีแม่ร้องไห้เลยครับ เพราะเห็นลูกโดนจับ แม่บอกว่ามีลูกสี่คนในเสือเป็นลูกคนสุดท้อง ให้ในเสือเนี่ยช่วยดูแลยาย เพราะตัวของแม่ไม่ได้มีที่ทาง ไม่ได้มีที่นาที่ไร่เหมือนคนอื่นเขา ก็ต้องไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด แม่ไปทำงานที่ชลบุรีครับ ทำอาชีพเก็บขยะขาย หาเช้ากินค่ำ เงินทองไม่ค่อยมีเหมือนกัน นานๆจะกลับบุรีรัมย์สักครั้งหนึ่ง แม่ก็ยอมรับแหละว่า ไม่ค่อยได้ส่งเงินมา เพราะว่าลำพังเองหาเงินก็ยากพออยู่แล้ว อดมื้อกินมื้อ รอบเนี่ยที่กลับมาบุรีรัมย์เพราะว่ามางานศพญาติ แล้วมาเจอข่าวร้ายซ้ำสองว่าลูกชายโดนจับ แม่เองร้องไห้ใจจะขาดครับ กอดลูก เอาผ้ามาซับน้ำตา ก็เป็นที่สลดหดหู่ใจบนโรงพักกันนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม คุณทำผิดอ่ะ ในเสือเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ก็เลยต้องถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กดติดตาม กด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับทุกคนครับ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเด็ดขาดนะฮะ